สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องกาลาเทียใน skin จอมเวทกระต่ายขาว
อีพี่เด๋อมันดองคลิปหนูไว้จน collab ดันกันเข้าเลยค่ะหนูจะแจ้ง
เอาน้องกาลาเทียอย่าปล่อยโป๊พี่สิ ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ย โอ้ยเลิกงามยามดีได้เวลาเคลียร์คลิปดอง เพราะว่าเดี๋ยววันที่ สี่ถึงเจ็ด นี้คิวจะไม่อยู่นะคะทุกคน คิวจะเข้ากรุงเทพไปออกงานที่กทมเนาะ ในวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาถ้าใครว่างเนี่ยก็สามารถแวะไปเจอกับคิวได้ ในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่ชั้น แอล จี Hall เจ็ด นะคิวไปประจำอยู่ที่บูธทททตั้งแต่บ่ายสามเป็นต้นไปนะคะ ใครว่างหรือว่าอยู่กทมเนี่ยก็ไปเจอคิวได้นะ
พูดจบหรือยังคะเนี่ยคลิปหนูนะไม่ใช่คลิปพี่เด๋อ
เอาพี่ขอโทษ ก็ให้พี่ได้บอกลาคนดูหน่อยสิ พี่หายไปตั้งหลายวันเลยเนาะ แต่ก็อย่างที่น้องบอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าว่าน้องกาลาเทียใน skin นี้เนี่ยจะเฟี้ยวขนาดไหนทุกคน let's go เดี๋ยวก่อนค่ะพี่เด๋อ ก่อนพี่เด๋อไป อุ้ยอ้ายมีของให้พี่เด๋ออีกแล้วนะคะ โอ้ยไม่ต้องให้อะไรฉันแล้ว ฉันไม่เอาอุ้ยอ้าย เสียใจ
A few minutes later.
เอาล่ะ ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนกลับแบบเออ กูถามจริง ยืนยันได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคิวไม่ได้คิดไปเองแล้ว ไอ dev เกมนี้มันแกล้งคิว เสียงหมาที่ไหนมันโหยหวนอะไรวะกี้
One eternity later.
เออนี่กูต้องจำใจมาเล่นด่านใหญ่ๆแบบนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย มันจะมีบ้างไหมช่วงดีที่จะจะได้ด่านเล็กๆกับเขาบ้างตอนที่ฉันเล่น hunter เนี่ย อุ๊ยเสียงเคาะไม้เท้าทางนั้นเหรอปอกแป๊กหนูอยู่แถวนั้นเหรอลูกอาตาเอ๋ตรงนี้เปล่าไปไหนแล้ววะโอ้โหมันซ่อนเนียนเลยนะปอกแป๊ก ปอกแป๊กกลับมาเถอะหูยังไม่ขึ้นเลยอะหรือว่าไปซ่อนแถวนี้วะอ่ะทั้งไงหูมาแล้วอ่าตรงนี้ตรงนี้อยู่เปล่าวะอยู่ไหนวะมันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนเซอร์มันต้องอยู่แถวนี้ดิฮัลโหล แกอันนี้มันเกมเล่นซ่อนหาหรือเปล่าว่าหาเซอร์ไม่เจอเลยอยู่ข้างบนปะเนี่ยไม่มีเอ่ออ่านั่นไงเจอแล้วขึ้นมาซ่อนที่กระเทียอยู่บนนี้เองเหรอลูกป๊อกแป๊ก
เจอเซอร์ช้านะคะเนี่ยพี่เด๋อไหวไหมคะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวกระเทียหนูต้องเชื่อใจพี่เข้าใจไหม
ก่อนที่จะให้หนูเชื่อใจเนี่ยรูปปั้นให้มันโดนก่อนนะคะ
โอ้ยแล้วทำไมหนูต้องแรงใส่พี่ด้วยพี่พยายามอยู่พี่เล็งเล็งเล็งดักดักข้างหน้าจุป๊อปแป๊ะจุป๊อปแป๊ะจุวางดักตรงนี้โดนแน่โดนแน่หมายถึงโดนมือเรานี่แหละตีอ้าวแต่อันนี้โดนแผลหุ่นฟรีวิ่งมาโดนเองนะป๊อกแป๊ะ เอาล่ะแล้วก็ข้ามหน้าต่างตามแบบสวยๆจะเข้าไม้หรือเปล่ารอบนี้เข้าไหมเข้าไม้ก็ตักแอเรียบร้อยเห็นไหมน้องกระเทียรูปปั้นแค่เนี้ยวางมั่วๆเดี๋ยวก็โดน เอาไปน้องปอกแป๊กนั่งเก้าอี้อ่าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะนั่งลงไปลูกไม่ต้องดินอยู่ตรงนี้ไปเลยเอ๊ะแล้วก็เครื่องนั้นน่ะมีประตูวาร์ปด้วยดังเก๋ว่าแล้วเชียวว่าต้องเป็นของหลอนขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อนไม่ให้มันปั่นนะทุกคนเฮ้ยเข้าเครื่องเปล่าเราเข้าเครื่องเปล่าเอ้ยเล็งก่อนเล็งก่อนมันไม่เข้าว่ะเก็บกลับมาก่อนอ้าวน้องนาอีมาพอดีเลยมาช่วยเพื่อนเหรอลูกไม่ให้ช่วยฟรีนะจะมาช่วยก็ต้องเสียแผลนะมาดิมาดิดักรออยู่เข้ามาเข้ามาเร็วพี่รอเข้ามาเร็วจังไงจังไงลีลามากเพื่อนจะตายเอานะลีลามากเพื่อนจะตายเอานะจังกะจังกะเอาเดี๋ยวก่อน เสาตรงนี้ก็มีติดเธอละเฉยเลยกูงงมากแกหมาดีๆแบบนี้จะหาได้ที่ไหนบ้างไม่มีอีกแล้วจะเข้าหรอกไม่ให้เข้ากันซีนก่อนหนึ่ง <laughs> นาอีฟพอเถอะ <laughs> เธอบอกไม่ได้หรอกบิงเราก็มีบิงเราก็มีแต่เรายังไม่ได้ใช้ <laughs> เมื่อกี้มันฮิตบอกบ้าอะไรกันจูจูป๊อแป๊ะจู พักจูก่อนป๊อกแป๊กหนูล้มแล้วเนี่ย <laughs> มามานี่มาอืมเรากลับไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่าเก้าอี้ตัวเดิมเลยนี่แน่มาอ่ะตรงนี้พังพอดีเลยไม่ต้องเล่นนะตรงเนี้ยอุ๊ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้โหเดินติดติดเสาที่อย่างนี้ละติดเสาที่เมื่อกี้ติดเทอร์เลอร์เฉยไหนขอดูหน่อยสิว่ารอบนี้ใครจะเข้ามาช่วยแล้วก็ตรงนั้นน่ะยังปั่นอยู่หรือเปล่าอ้าวหายแล้วหรือว่าเก๋มาช่วยวะทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นเก๋แน่เลยวะเดี๋ยวแม่งมันเปิดรูใหม่นะทุกคนเอ้าไม่ใช่เก๋แล้วเอ้าที่ไหนมันไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่มันมาถึงสองผิดคาดไปนิดนึงนี่แน่นี่แน่เอาไปกินเออโดนตัวเดิมโดนตัวเดิมไอ้นี่ตัวแถมเอ๋สวยมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ยฮะเครื่องเครื่องไม่ปั่นกันเรื่องไงพวกแกไม่ปั่นเครื่องกันเรื่องไงเนี่ยแล้วน้องเอ็ดก้าหนูไม่ต้องบล็อกแล้วลูกไอ้ป๊อกแป๊กมันล้มแล้วลูกเดี๋ยวก็โดนแถมหรอกเดี๋ยวก็โดนเป็นตัวแถมหรอกเราเนี่ยเฮ้ยก่อนนะมันมันจะวิ่งไปประตูผีมันจะวิ่งไปประตูผีไม่เข้าไม่เข้าเออล้มพอดีเกือบแม่งเออนึกว่ามันจะเข้าทันซะแล้วอืมนี่แน่ได้ป๊อกแป๊กมาหนึ่งแล้วก็ยังได้ตัวแถมเป็นจิตรกรอีกหนึ่งโอ้โหตานี่คือแบบหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้าลาก่อนนะคะน้องป๊อกแป๊ก เอาล่ะกลับไปจับน้องเอ็ดก้าไปนั่งเหมือนกันดีกว่าเอ๊ะหูขึ้นจะมาฮิวเพื่อนหรือเปล่าไอ้พวกนี้หยุดเลยนะอย่านะ นี่มานี่น้องเอ็ดก้าไปนั่งเก้าอี้กันไหนๆเราก็มาแล้วอะนั่งเก้าอี้ข้างหน้าแล้วกันนะอุ้ยแต่อีเก๋มันฮิวนะอ้าวเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เหรอเอ้าก่อนหน้านี้คิวมองไม่เห็นได้ยังไงวะนี่นาอีฟหรือเก๋อะเอออ่ะเก๋โอเคปักดักเลยละกันเอ้ยจะไปไหนแล้วอะกลับมาดิกลับมาดิเดี๋ยวนี้นะวิ่งกลับมาทำไมเออมาแม่งกลับมาจริงมันจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่าวะเนี่ยหรือมันรอให้นาอีฟวะอย่านะอย่านะเอ้ยเอ้ยเอ้ยรอให้เพื่อนเปล่าอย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 ่าแต่คิดว่าเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ต้องโผล่มามาจากตรงไหนก่อนอ้ามาจริงด้วยมาจริงก็ขอตีรูก่อนเคลียร์รูก่อนเอ้ยจะไปไหนนี่แน่นี่แน่เออโดนอันนี้ก็โดนอีกแถมแผลแถมโอเควิ่งขึ้นบนกันเราตามทุกคนวิ่งขึ้นเราตามวิ่งอ้าวเอ็ดก้าจะโดดลงมาแบบนี้ไม่ได้นี่นะโดนบิงดักไปหนึ่ง ในที่สุดตานี้กูก็ได้ใช้บิงสักที อะนั่งลงไปเลยหวานๆไหนดูซิรอบหน้ามีใครจะมาช่วยเออ อ้าวอีเก๋หายมันหายไปไหนแล้ววะคิวนึกว่ามันจะมาที่เดิม รอบนี้แม่งหนีจริงเลยว่ะไกปูงั้นต้องเป็นนาอีฟมาช่วยแล้วแหละเอออ่ะรอทุกคนอ้าวอุ้ยติดสติ๊กเกอร์เป็นหน้าตัวเองด้วยตลากอันนี้มามีแค่สติ๊กเกอร์อันเนี้ยโทษทีนะ <laughs> เรามีแค่สติ๊กเกอร์อันเนี้ยโถเอ้ยสติ๊กเกอร์เราไม่เฟียวเลยอะมีแต่อะไรก็ไม่รู้
A few minutes later.
อ่ะนั่นไงมาแล้วกำลังรออยู่เลยนาอีฟกำลังรออยู่เลยนี่เนี่ยนี่เนี่ยยังไงนี่แน่แล้วก็นี่ลีลามากก็ไม่ต้องดึงนะเพื่อนน่ะ <laughs> อุ้ยของฟรีเอาล่ะทีนี้ก็เหลือแค่เก๋แล้วสินะเก๋อยู่อ่ะนั่นไงเจอแล้ว เฮ้ยมันรู้ตัวมันเดินหนีโดนปะเนี่ย วางดักหาอนาคตวางดักหาอนาคตแม่งเอ้ยไม่โดนโอ้ยกูเดินไปหาก็ได้รอฉันก่อนเถอะนะเก๋เราจะโดนไม่ใช่น้อยโอ้โหเกินไปเกินไปหรือเปล่ามันเปิดประตูวาร์ปไปหาเพื่อนแล้วอะเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะแต่ว่าเอ็งโดนแน่อยู่แถวนั้นกันใช่ไหมคิดว่าจะยอมให้ฮิวกันง่ายๆอย่างนั้นหรอฉันไม่ยอมให้พวกหล่อนฮิวกันง่ายๆหรอกง่ายๆหรอกเฮ้ยแม่งเอ้ยกระเทียนหนูช่วยไปไวกว่านี้ได้ไหมลูกเข็นรถเข็นไปไวกว่านี้
นี่ก็ไวที่สุดแล้วนะคะพี่เด๋อ
A few minutes later.
ชิบหายแล้วไงทุกคนตอนนี้คิวทำเซอร์หายว่ะอุ้ยหูขึ้นอยู่ไหนกันวะอยู่แถวนี้เปล่าเออไม่มีขวามือไม่มีข้างหน้าอ่านี่ไงเจอข้างหน้าปักหมุดไปก่อนหนึ่งนี่จะไปไหนจะไปไหน อ้าววางมั่วๆโดนด้วยว่ะเหลือแต่นาอีฟคนเดียวแล้วนาอีฟมาดิ รูปปั้นฉันดักไว้หมดแล้วดีไปไม่รอดหรอกไม่รอดเรียบร้อย <laughs> มายอมให้พี่ตีให้ล้มซะดีๆอย่ายื้อเลยอ่ะอ่ะแดดไปไหนวะอ่ะ <laughs> แดดไปลงตรงนู้นเอ้า โอ้โหไอเซอร์พวกนี้น่าจะรีบทุกคน
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ